สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เรามาเรียนเครื่องหมายนะคะ วันนี้ครูเดียมมีเครื่องหมายให้เด็กๆเรียนอยู่3เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายแรกนะคะ เครื่องหมาย อะไรเอ่ย เครื่องหมายมากกว่านั่นเองนะคะ และก็เครื่องหมายน้อยกว่า และก็เครื่องหมายเท่ากับนะคะ จะมีเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับนะคะ วันนี้เราจะเรียน3เครื่องหมายนี้นะคะทำยังไงเอ่ย เครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายแสดงการเปรียบเทียบจำนวนตัวเลขนะคะ โดยจะเปรียบเทียบจำนวนตัวเลข2จำนวนนะคะ วันนี้เราจะมานำเครื่องหมายนี้นะคะ ไปเปรียบเทียบจำนวนตัวเลข ซึ่งครูเดียมีโจทย์ให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกหัดเปรียบเทียบจำนวนตัวเลขกันเลยนะคะ10มีค่า มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 20 ค่ะเด็กๆ 10 มีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 คะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆนะคะ 10 นะคะ มีค่าน้อยกว่า 20 นะคะ โดยเรานะคะจะดูตัวเลขด้านหน้าเป็นหลัก แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายเข้าไปเลย น้อยกว่าทำยังไงเอ่ย น้อยกว่าก็อ้าปากกว้างๆไปหาเลข 20 ซึ่งมีค่ามากกว่า และก็นำตูดแหลมๆนะคะ ไปจิ้มแทงที่ตัวเลขน้อยกว่าเลยนะคะ โจทย์ข้อต่อไป 30 มีค่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 10 ค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ 30 นะคะ มีค่ามากกว่านะคะ มากกว่า 10 นะคะ มากกว่าเราก็อ้าปากไปหาเลข 30 เลยนะคะ แล้วก็เอาตูดแหลมๆนะคะ ไปหาเลข 10 กันนะคะ เด็กๆ แล้วเรามาดูโจทย์ข้อสุดท้าย 20มีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 คะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ 20 นะคะ มีค่าเท่ากับ 20 นะคะ เครื่องหมายเท่ากับก็คือการขีดเส้นตรงขนานกันแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะเรามาดูหนังสือเรียนของเรากันเลยดีกว่า วิชาพัฒนาคณิตศาสตร์ แล้วเราก็เปิดไปที่หน้า 10 เขียนเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ ลงในช่องให้ถูกต้อง เขียนเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ ลงในช่องให้ถูกต้อง เราจะเอาเครื่องหมายนี้นะคะ เปรียบเทียบตัวเลขนะคะ ระหว่างตัวเลขด้านหน้า กับตัวเลขด้านหลังแล้วเราก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่า และเท่ากับลงไปนะคะ เด็กๆยกตัวอย่างข้อที่1 80 มีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 90 คะเด็กๆ เราก็ดูตัวเลขด้านหน้าเป็นหลักไว้เลย เพื่อที่จะมาเปรียบเทียบตัวเลขด้านหลังว่า 80 เนี้ยมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 90 คะ เก่งมากเลยค่ะ 80 นะคะ มีค่าน้อยกว่านะคะ น้อยกว่า 90 น้อยกว่าทำยังไงเอ่ย น้อยกว่าเราก็อ้าปากไปที่ 90 เลยนะคะ แล้วก็แทงตูดแหลมๆไปหา 80 แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อแรกนะคะ เด็กๆนะคะ ลงมือทำเลยนะคะ และพร้อมกับระบายสีรูปภาพให้สวยงาม และก็ส่งมาให้คุณครูเดียตรวจด้วยนะคะ ทั้งอยู่ใน Google Classroom แล้วก็ LINE นะคะ คุณครูเดียรอตรวจอยู่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ